เฮ้ยอะไรของมึงอ่ะชีวิตมึงมาดีแล้วมึงมาเลือกอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเขาติดคุกมานะเว้ยเขาแบบค้ายานะอนาคตมึงจะแบบจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยถ้าเรามัวย้อนอดีตคนอ่ะเราจะอยู่กับปัจจุบันได้ยังไง
เขาก็บอกผมว่าไม่อยากจากกันแค่ลูกกรงกั้นจากตายซะดีกว่าผมโชคดีมากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับถ้าผมไม่มีผู้หญิงคนนี้ผมก็อาจจะเข้าไปติดคุกอีก สวัสดีครับผมเอ็มคนตัวลายนะครับหรือเฉลิมพลสิงห์วังชานะครับผมเป็นแชมป์ WBC นะฮะรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะฮะ
สวัสดีค่ะจ๋าสรัญญาสุขนิ่มนะคะภรรยาพี่เอ็มเฉลิมพลนะคะ
ผมเป็นคนกำแพงเพชรครับเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับที่ขาดความอุ่นนะพ่อแม่แยกทางกันนะก็จะมีตัวแทนกระป๋องแป้งเงี้ยแม่เขาก็จะซื้อไว้ทาเราก็จะเอามานอนกอดปู่ก็ชอบมวยอยากให้เราเนี่ยเป็นนักมวยแล้วพอประมาณ9 ขวบครับเอามาฝากไว้ที่ค่ายมวยอยู่ที่สมุทรปราการไปชกครั้งแรกโอ้ยฉี่รถไอ้นี่เลยที่เขาให้น้ำครับกลัวครับแต่ทีเนี้ยมันชนะเนาะหัวหน้าเนี่ยหวังกับเรามากเลยเอ็งต้องไปโอลิมปิกโอ้โหแบบฝากฝังกับทุกอย่างเลยอะเราก็ดื้อดื้อจนแบบว่าชีวิตพลิกผันไปเลยจากเริ่มเสพปุ๊บจะทำยังไงให้เราไม่ต้องซื้อก็ไปเอามาขายช่วง18 19เนี่ยแหละก็มาเป็นคดีฆ่าคนตายโดยซ่อนเร้นอำพรางตัดสินประหารชีวิตครับได้รับสารภาพก็เหลือตลอดในคุกอ่ะมันทำให้เราต้องสู้สู้เพื่อความอยู่รอดจนวันหนึ่งแล้วก็มีในโอกาสครั้งแรกที่มาเจอผู้คุมท่านหนึ่งมาคุยกับเราว่าเฮ้ยเนี่ยมึงไม่อยากกลับบ้านเหรอเนี่ยมีมวยต่อยเนี่ยชกมวยเนี่ยไม่เอาเหรอนั่นแหละเปลี่ยนชีวิตเลยคือแบบว่าได้ออกไปชกข้างนอกได้ไปเจอแม่ได้แชมป์ ในเรือนจำเนี่ยระดับประเทศ3 ปีซ้อนนะฮะและได้แชมป์มวยไทยกรมราชทัณฑ์4 รุ่นครับก็ได้พักโทษกรณีพิเศษสร้างชื่อเสียงให้กับเรือนจำได้ออก
ก่อนมาเจอเป็นครูก่อนแล้วก็เป็นเซลเบนค่ะเป็นคนที่ชอบมวยแล้วก็เราก็ไปเรียนมวยอยู่ที่ยิมเนี้ยตั้งนานแล้วแหละแล้วก็มาเจอพี่เอ็มอะค่ะเราเห็นใจอะทำไมเขาชีวิตแบบเป็นอย่างนี้มันเริ่มต้นจากความเห็นใจก่อนแล้วก็สงสารอยากจะเข้าไปช่วยแล้วด้วยความใกล้ชิดกันระยะเวลามันก็กลายเป็นความรักไปอันนี้พูดกันภาษาเพื่อนนะเฮ้ยอะไรของมึงอะกูรับไม่ได้เลยอะคืออะไรของมึงอะชีวิตมึงมาดีแล้วมึงมาเลือกอะไรเนี่ยแบบเนี้ยเขาติดคุกมานะเว้ยเขาแบบค้ายานะอนาคตมึงจะแบบจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยถ้าเรามัวย้อนอดีตคนอะเราจะอยู่กับปัจจุบันได้ยังไงแล้วแม่ก็รู้สึกเสียใจชีวิตเรามาแบบดีๆเลยแล้วมัน ดิ่งลงเหวเลยเพราะหนูออกจากงานมาดูแลเขาก็ขอโทษแม่ค่ะบอกขอให้โอกาสเขาถ้าเราให้โอกาสเขาแล้วถ้าเขาไม่รับไว้ก็แยกทางกันแค่นั้นเองเราชัดเจนตรงนี้ถ้าคุณอยากจะทำผิดกฎหมายคุณไปเลยเราไม่ต้องกลับมาเราไม่ใช้เงินของคุณ
วันหนึ่งมันก็เศรษฐกิจตอนนั้นมันไม่ดีแล้วมวยก็ไม่ได้ชกครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นเสือหวนผมกลับไปยุ่งกับยาเสพติดเราก็ไม่อยากให้ทางค่ายเนี่ยเสียชื่อเสียงผมก็หนีออกมาเลยคือเราเสพเราดูดเราไม่ได้มีความคิดเหมือนตอนนี้คือโชคดีเดียวที่ยังไม่โดนจับยังไม่เกมตอนนั้นมาเจอกับแฟนแฟนมาจับได้ว่าเราเล่นยาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่สองอย่างเลิกกับยาบ้ากับเลิกกับภรรยาที่แบบดูแลเรามาตลอดทั้งที่เราแม่งแบบเป็นคนอย่างนี้เป็นนักโทษเขายังให้โอกาสเรายังพิสูจน์ให้เราเห็นตลอดผมว่าเอาวะเลิกกับเล่นยาเนี่ยก็ให้เขาเนี่ยเป็นคนดูแลผมในประมาณเดือนหนึ่งเวลาผมแบบหิวครับหิวยาเสี้ยนยาลากเข้าห้องน้ำเงี้ยครับแล้วก็เอาน้ำราดพี่เอ็มพี่สู้นะ พี่เอ็มต้องกลับมานะเปิด YouTube ที่ผมต่อยมวยครับเนี่ยพี่เอ็มเห็นไหมเนี่ยใครเนี่ยพี่เอ็มยืนอยู่บนเวทีเนี่ยพี่สู้นะ เดี๋ยวพี่ก็หายทุกวันเนี่ยผมเลิกหมดแล้วเราก็ใช้เวลาพิสูจน์ตลอดแล้วเอาสิ่งกดดันพวกนี้มาเป็นแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตผมว่าต้องชนะขี้ปากคนให้ได้ต้องทำมันให้ได้แต่เราเนี่ยเราห่วงตรงที่ว่าไม่มีเงินอ่ะมันจะอยู่กันยังไงผมไปรับจ้างตัดหญ้างัววันละ200เขาเก็บผักบุ้งกำละบาทเขาก็พยายามพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าถ้าเราไม่ทำยาเนี่ยเราก็อยู่ได้เนี่ยเขาก็บอกผมว่าพี่เอ็มไม่อยากจากกันแค่ลูกกรงกั้นจากตายซะดีฝ่านั่นแหละมันก็เลยเป็นคำพูดที่อยู่ในหัวสมองผมตั้งแต่วันนั้นนะผมก็ไม่คิดที่จะทำไอ้สิ่งที่ไม่ดีอีกเลย มีผู้ใหญ่ใจดีครับให้ยิมเรามาทำได้ประมาณปีหนึ่งครับเราก็พอมีเงินเก็บแล้วเราก็ขยับขยายมาเปิดเอง JM Boxing Gym สอนมวยไทย
JM Boxing Gym
มวยสากลนะฮะลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนอยู่ที่อ่อนนุช17 แล้วก็ที่ประชาอุทิศ79 พอเริ่มแบบต่อแตะยืนได้แล้วเนี่ยเรากลับไปหาแม่เขาเลยก็ไปขอขมาแม่ครับพอเรามาได้แต่งงานนี่แหละเรามีข้อความที่แม่ส่งมาว่าหนูชนะใจแม่ด้วยความดีไม่ได้ชนะใจแม่ด้วยเงินทองนั่นแหละมันก็เลยแบบ
แม่ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมโชคดีมากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ครับเหมือนมันได้ชีวิตใหม่ถ้าผมไม่มีผู้หญิงคนนี้ผมก็อาจจะเข้าไปติดคุกอีก
ก็คือเราจะให้กำลังใจกันพอเปลี่ยนมาเป็นวันนี้ได้เรารู้สึกว่าชีวิตคู่มันลงตัวค่ะในเรื่องของความเข้าใจไม่ต้องมาระแวงกันเรื่องนึงที่เราขอเขาไว้คือแบบอย่าโกหกเรื่องเล็กๆถ้ายังโกหกกันมันก็จะทำบาปใหญ่ๆได้ถูกไหมคะทุกวันนี้พี่เอ็มก็ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน แล้วเป็นสามีที่น่ารัก คือเราผ่านอะไรกันมาแบบเยอะมาก คือสิ่งหนึ่งที่หนูสองคนอยู่กันได้ในท่ามกลางที่วิกฤต
ใช่ ต้อง มี FC
หนูไม่เปรียบเทียบคู่เรากับคนอื่น
ใช่
หนูไม่เคยแบบมองคนอื่นว่าสามีคนนั้นรวยนะ ภรรยาคนนี้รวยนะ ไม่เรามีความสุขในแบบของเรา แบบที่เป็นเราวันนี้ค่ะ
เมื่อก่อนผมมีเงินเป็นล้านผมไม่มีความสุขผมนอนอยู่ข้างถนนนอนอยู่ล้าวไก่เข้าบ้านไม่ได้ทุกวันนี้ผมมี30 บาท20 บาทผมนอนสบายไม่ต้องมานอนกลัวตำรวจเลยคือมีความสุขกับอย่างเงี้ยผมพยายามบอกกับทุกคนว่าการที่เราจะทำความดีเนี่ยไม่ต้องไปรอวันขนาดเราทำเลวเนี่ยวันเรายังไม่ต้องดูเลยอยากจะให้พวกน้องๆเนี่ยดูเอาการที่จะเป็นคนให้เขายอมรับเนี่ยยอมรับในความดีของเราดีกว่า